นายอิสเซ มิยาเกะ นักออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นชาวญี่ปุ่น วัย แปดสิบสี่ ปี เสียชีวิตวันนี้ หลังป่วยด้วยโรคมะเร็ง ดีไซเนอร์รายนี้เกิดเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ที่จังหวัดฮิโรชิมะ ทางตอนใต้ของญี่ปุ่น ขณะอายุเพียง เจ็ด ปีก็ประสบเหตุการณ์ที่สหรัฐทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ ทำให้แม่ของนายมิยาเกะเสียชีวิตจากการสัมผัสกัมมันตรังสีภายใน สาม ปีต่อมา นายมิยาเกะจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปะทามะในกรุงโตเกียว ก่อนย้ายมาเรียนออกแบบการตัดเย็บชั้นสูงที่กรุงปารีสของฝรั่งเศส ทำให้เขาได้มีโอกาสร่วมทำงานกับดีไซเนอร์ชื่อดัง อย่างนายกีลาโลช และนายอูแบร์เดอจีวองชี ก่อนย้ายไปอาศัยที่นครนิวยอร์ก เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นรายนี้ ย้ายไปอาศัยอยู่ที่กรุงโตเกียว และก่อตั้งห้องเสื้อมิยาเกะดีไซน์สตูดิโอ เขาเป็นที่รู้จักจากการออกแบบเสื้อผ้าและผลิตภัณฑ์น้ำหอม ที่ใช้เทคโนโลยีมาประยุกต์ในผลงาน หนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของดีไซเนอร์รายนี้คือน้ำหอมรุ่นโลดิเซ่ นอกจากนี้นายมิยาเกะยังได้รับรางวัลเครื่องราชอิสริยาภรณ์กองพันเกียรติยศ ซึ่งจัดว่าเป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดจากรัฐบาลฝรั่งเศสเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อีกด้วย